สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนะครับนักข่าวอินดี้วันนี้ขอนำเสนอข่าวจากเว็บไซต์ ไทยมาร์เก็ตติ้ง ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับผมอืมเนี่ยผม refresh ให้ดูก่อนเนาะนี่ฮะเว็บไซต์นี้นะครับผม ก็เป็นข่าวที่ว่าครั้งแรกจริงๆนะครับสงกรานต์พูดถึงแอปอืมนี่ครับหน้าปกดูหน้าปกเขาครับอืม เรามาดูนะครับว่าเป็นครั้งแรกจริงหรือเปล่าที่สงกรานต์พูดถึงแอปเนาะ ก็นี่ครับเขาได้ขึ้นมาเลยว่ามีข่าวค่อนข้างเยอะถามว่าที่ผ่านมาทำให้ทุกข์ใจพอสมควรไหมเป็นเรื่องเซนซิทีฟเรื่องครอบครัวสำหรับ สำหรับผมเราไม่ได้ตัวคนเดียวเรามีครอบครัวทีมงานที่ต้องดูแลเราต้องก้าวก้าวข้ามให้ได้อืมนี่ฮะ ก็นี่ครับ มันทุกข์ นี่ฮะ มันทุกข์นั่งนอน แอบอยู่กับคน แอบอยู่กับที่คงทำไม่ได้เรามีคนอื่นที่ต้อง support ปีใหม่เราต้องดูแลและยังมีพ่อแม่ที่ผ่านมาเวลามีเรื่องก็ได้ support จากครอบครัวเหมือนตอนวัยรุ่นเราโฟกัสงานแต่พอโตมาแต่พอโตมาเจอเรื่องแบบนี้เรารู้สึกว่าดีที่ยังมีครอบครัวมา support เราตอนที่เราพลาดอ่ะอันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นไอตอนที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับผมอืมสักทีหนึ่งนะไอข่าวไทยมาร์เก็ตติ้งก็ไม่บอกให้สัมภาษณ์ไหนนะครับผมอ่ะแต่ก็เราดูครับอ่ะ ถ้าเพื่อนๆ นี่ครับส่วนเรื่องอาทิตย์ละครั้งเนี่ย ส่วนเรื่องอาทิตย์ละครั้งก็ไม่แน่ใจนะครับน่าเป็นส่วนเรื่องลูกหรือเปล่าส่วนเรื่องลูกก็ เปลี่ยนกันดูแลอาทิตย์ละครั้งหรือเปล่าหรือว่าไงฮะตรงนี้ก็เช็คกับแอปเรื่องเลี้ยงลูกเวลาที่ไปรับลูกมาอยู่ด้วยจะพาไปกินขนม เอ่อพาไปกินขนมได้ทุกอย่างรวมถึงช็อกโกแลตที่แม่แอฟห้ามไม่ให้กินอะไรเงี้ยพาออกกำลังกายอ๋อผมเข้าใจละอ่ะก็คือแบบว่าคุณสงกรานต์นะครับเขาได้บอกว่าเออเนี่ยส่วนเรื่องการเลี้ยงลูกเนี่ยก็จะก็ประมาณว่าอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็จะพาคุณสงกรานต์ก็จะพาไปกินขนมแล้วก็กินได้ทุกอย่างเลยรวมถึงช็อกโกแลตที่แม่แอฟห้ามด้วยอะไรพวกนี้แล้วก็พาไปออกกำลังกายแล้วก็พาไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบห้าวๆหน่อยกิจกรรมที่แม่แอฟ anti อะไรพวกนี้ครับซึ่งผมจำได้ครับผมเคยเคยดูใน รายการซุปตาพาทัวร์นะครับผมอืมนะครับที่มีคุณนิกกี้นะครับไปสัมภาษณ์ที่เขาใหญ่นะครับผมอ่ะนั่นเลยครับผม ก็ลองไปหาดูในช่องผมดูนะครับอ่าผมเคยทำข่าวไว้แล้วเนาะแต่นี่เขาไม่บอกที่มานะครับเนี่ยเว็บไซต์นี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเว็บเถื่อนหรือว่าเว็บจริงนะครับอ่ะไปดูหน้าเว็บกว่านี้มันเถื่อนไหม ก็ตอนนี้นะครับผมก็มาดูดูดูดิในข่าวน่าสนใจมาดูดิ แม่แมทโดนทักเตือนระวังอ่านี่ครับเดี๋ยวเรามา รีวิวเว็บนี้กันนะครับแต่เพื่อนๆก็อย่าไปเชื่อกันเยอะนะครับสำหรับเว็บนี้นะผมบอกเลยเพราะว่า มันดูไม่น่าเชื่อถือนะครับอืมเนาะ แต่ว่ามันก็มีข่าว ข่าวเขาก็ตามมาแต่เขาแบบเขาเขียนได้ไม่ไม่ดีนะครับเขาเขียนได้ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่เนื่องจากว่า ตรงนี้ครับเพื่อนๆดูตรงนี้เห็นไหม หน้าข่าวเขามีแปดร้อยกว่าหน้านะเออเนี่ยแล้วคุณลองไปดูหน้าสุดท้ายนะ เออเราลองไปดูหน้าสุดท้าย โอ้ย เอ๊ะหน้าสุดท้าย เขาลงข่าวแรกเมื่อปีเมื่อมีนานะครับ เขาลงข่าวแรกเมื่อ ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม เมื่อเดือนมีนาครับผมอืมยังไม่ถึงปีนี่หว่าใช่ไหม อ่าเนี่ยนะครับยังไม่ถึงปีเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีข่าวนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปเชื่อนะ เนี่ย อืมเนี่ย Facebook อะไรก็ไม่มีให้เราติดต่ออะไรนะครับอืมนี่ครับผมอ่ะแต่ว่ามันก็มีมวลความจริงอยู่แล้ว คือมันก็ ก็อย่างที่บอกครับ เขาก็มาเรียบเรียงคำพูดใหม่แต่ถ้าว่าเขาเรียบเรียงได้ไม่ค่อยโอเคครับเพื่อนๆดูดิ มันก็แบบ ไม่มีที่มาไม่มีที่ไปอะไรนั่นเองนะครับผมอ่ะ ทางไงใครรู้จักก็ฝากไปบอกด้วยนะครับอืมเนี่ยถูกใจ สามพัน ก็ไม่รู้ถูกใจอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูเนาะนี่ชื่อ พี นะครับคนคุณคนชื่อ พี เป็นคนเขียน พี แปลว่าเยี่ยวนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคครับแล้วก็ ชี้แจงสำหรับเว็บไซต์นี้ไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ ถ้าสมมติว่าใครไม่เข้าใจอะไรก็ ให้มาดูคลิปนี้นะครับว่าเออจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าผมก็จะส่งคลิปนี้ให้เขาดูนะครับว่าเออเนี่ยผมได้ชี้แจงเอาไว้แล้วนะสำหรับเว็บไซต์ไทยมาร์เก็ตติ้งนี่นะมันดูไม่น่าเชื่อถือนะเนี่ยมีข้างหน้าว่านี่เห็นไหมไม่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้เนาะแต่เนื่องจากว่าเนี่ยเขาทำข่าวอะไรเงี้ยคือเขาก็ไปฟังมาแหละแต่เขาก็เรียบเรียงคำพูด แบบเป็นภาษาแบบเพื่อนๆอ่ะไม่ใช่ภาษาทางการเหมือนเว็บไซต์ข่าวจริงๆจังๆนะครับผมก็ต้องเข้าใจเนาะอ่ะอันนี้ก็ต้องขอบ่นไว้ยาวๆหน่อยเพราะว่า อ่าเดี๋ยวถ้าใครมาบอกว่าเฮ้ยไอเว็บนี้มันเอ้ยถ้าไอเว็บข่าวอะไรว่าอะไรเงี้ยมีดราม่าเกี่ยวกับการตั้งชื่อของข่าวอะไรเงี้ยผมจะส่งคลิปนี้ให้เขาดูนะครับอ่าเอาเลยครับ แล้วเจอกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับผมนักข่าวอินดี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชมอืมครับ มีเว็บข่าวอะไรแนะนำกันได้นะครับเพื่อนๆเนาะมาพูดคุยกัน อ่ะ